เอ๊ะใครนั่งอยู่หน้าประตูบ้าน เห็นไหมคะ เหมือนคนนั่งแต่ไม่มีใครอยู่นะ อยู่คนเดียว แล้วโน่นค่ะโน่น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 อันโน้นตรงเสาเนาะ ตรงเสาอันนี้คนออกกำลังกายเนาะข้างขวามือ และอันนี้มีตรงรถเครื่องค่ะ เห็นไหมคะ หน้ารถเครื่อง ที่มีรถเก๋งขาวจอดอยู่ด้านหลัง เหมือนมีใครนั่งอยู่บนรถเครื่องเลย เห็นไหมคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ แต่ก็เห็นลางๆเนาะ ไหนเราลองเดินออกไปดูกัน